5 ทีเด็ดสุดว้าว Pajero sport ว้าวแน่ เจนใหม่ ใหญ่กว้างหรูหรา แรง พร้อมกับระบบไฮบริดยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีแบบสุดล้ำกับ All New Pajero Sport ในปี 2025 นี้ สวัสดีแฟนทุกท่านนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆนะมาอัปเดตสำหรับ All New Mitsubishi Pajero Sport นะ SUV หรือว่า PPV รุ่นใหม่ที่สาวกมิตซูก็ต่างรอคอยสำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็มีข่าวว่าจะเปิดตัวในช่วงปลายปี 2025 นี้นะ หลังจากที่เขาแถลงปีงบประมาณ 2023-24 แล้วก็ได้มีการพูดถึงรถที่จะเปิดตัวรวมไปถึง SUV รุ่นใหม่นั่นก็หมายความว่ารุ่นเดียวที่ยังไม่เปิดตัวก็คือ Pajero Sport นั่นเอง วันนี้จะพาเพื่อนนำมาดูว่า 5 ทีเด็ดสุดว้าวของ Pajero Sport รุ่นใหม่นะที่หลายคนรอคอยจะโดนใจแฟนๆหรือไม่ ในข้อที่ 1 นะครับ แน่นอนว่าเตรียมพบกับการปรับโฉมในส่วนของช่วงล่างใหม่มาพร้อมกับเชสซีที่ใหญ่ขึ้น แข็งแรงขึ้น และหนาขึ้นมั่นใจ พร้อมกับลุยงานหรือว่าใช้งานแบบทุกรูปแบบทั้งถนนออนโรดแล้วก็บนถนนออฟโรดแชสซีแมกกาเฟรมขนาดใหญ่ที่ประจำการอยู่ใน Mitsubishi Triton โฉมปัจจุบันแน่นอนว่าการปรับเปลี่ยน Pajero Sport ครั้งนี้ก็จะเหมือนกับ Mitsubishi Triton ที่มีการเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นแชสซีหรือว่าส่วนอื่นๆ นั่นก็หมายความว่า All New Mitsubishi Pajero Sport ก็จะเป็นการออกแบบใหม่ทั้งหมดช่วงล่างใหม่แชสซีใหม่เหมือนกับ Mitsubishi Triton ในส่วนข้อที่ 2 ก็จะมาพร้อมกับการออกแบบปรับเปลี่ยนดีไซน์ใหม่ สุดล้ำและทันสมัยด้วยระบบ DST ที่ใช้ร่วมกับ SUV Compact อย่าง X-Force Xpander ทำให้มีความหรูหราแตกต่างจากกระบะไททันยกระดับเป็น PPV SUV แห่งอนาคตที่สุดล้ำทันสมัยที่สุดเท่าที่เคยมีมาและเลิศที่สุดของ All New Pajero Sport รุ่นใหม่นี้ กับการออกแบบดีไซน์ที่สุดล้ำทันสมัย ในส่วนข้อที่ 3 ภายในสุดล้ำอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีหน้าจอเรือนไมล์แบบดิจิตอลแผงแดชบอร์ดแบบใหม่พร้อมหน้าจอตรงกลางขนาดใหญ่ เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน รวมไปถึง พร้อมกับระบบปรับอากาศออโต้แยกซ้ายขวาอิสระ ยังมาพร้อมกับระบบบังคับเลี้ยวแบบไฟฟ้า auto brake hold multifunction ที่พวงมาลัยรวมไปถึง Paddle Shift รวมไปถึงปุ่มในส่วนการควบคุม Adaptive Cruise Control ตามรถคันข้างหน้าจนถึงจุดหยุดนิ่ง กล้องรอบคัน 360 องศา เซ็นเซอร์กะระยะ รวมไปถึงหน้าจอตรงกลางของผู้โดยสารตอนหลัง สำหรับข้อที่ 4 มีการปรับเปลี่ยนภายในห้องโดยสารให้มีความกว้างขึ้นใหญ่ขึ้น โดยเฉพาะเบาะนั่งแถวที่ 3 ที่เป็นข้อด้อยของ Pajero Sport ในโฉมปัจจุบัน จะทำให้มีความใหญ่ขึ้นกว่าเดิม และสามารถใช้งานได้จริง ในส่วนของงานดีไซน์ภายนอกแน่นอนว่าจะมีการปรับเปลี่ยนไฟหน้าเป็น Full LED เต็มระบบรวมไปถึงปรับเปลี่ยนดีไซน์ใหม่ รวมไปถึงไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายที่มีความคล้ายคลึงกับ X-Force และเป็นชุดไฟท้าย LED ยังมีเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังทั้งด้านหน้าและด้านท้าย ระบบความปลอดภัยจัดเต็ม และยังมีในส่วนของดีไซน์ที่ออกแบบให้มีความโดดเด่นด้วยเส้นสายของตัวรถ เมื่อวิ่งบนท้องถนนจะมีความสวยงาม กับดีไซน์ที่โดดเด่นการออกแบบให้ทันสมัยและลงตัวที่สุดสำหรับ All New Pajero Sport รุ่นใหม่นี้ และเรื่องที่ 5 ก็คือในส่วนของเครื่องยนต์ Mitsubishi Pajero Sport จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด 2.4 ลิตร กับ 181 แรงม้า 430 นิวตันเมตร และอีกหนึ่งรุ่นก็จะเป็น 2.4 ลิตร 204 แรงม้า 470 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด หากนำเกียร์ลูกเดิมที่เคยใช้ก่อนหน้านี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด ก็ถือว่ามีความแตกต่างจาก Mitsubishi Triton และก็จะทำให้ Pajero Sport มีความเร็วและแรง ในส่วนของเกียร์ก็จะมีความ smooth ขึ้นกว่าเดิม รวมไปถึงระบบขับเคลื่อน4ล้อแบบ Full Time ที่ถือว่ามีความเสถียรภาพมากที่สุดในตลาดณเวลานี้ หาก gen ใหม่มาพร้อมกับระบบไฮบริดก็จะเป็นรุ่นแรกใน SUV หรือว่า PPV ที่มีระบบไฮบริดเข้ามาทำงานร่วมกับเครื่องยนต์ รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าจับตามองทั้งมีการปรับเซตในส่วนของช่วงล่างใหม่ ระบบบังคับเลี้ยวแบบไฟฟ้า และยังมาพร้อมกับการออกแบบเทคโนโลยีต่างๆ ที่จะมาครบในรถ SUV รุ่นนี้ออกแบบด้วย DST ก็ถือว่าเป็นระบบการออกแบบที่ใช้กับ Xpander และก็ X-Force ด้วย ในการเป็นผู้นำยานยนต์ในส่วนของตลาด PPV SUV ที่มีการแข่งขันค่อนข้างที่จะดุเดือดณปัจจุบัน จะเห็นได้ว่ายอดจำหน่ายรถยนต์ณเวลานี้ค่ายรถน้ำมันเองจากญี่ปุ่นก็ถือว่าได้รับผลกระทบเป็นอย่างมากจากตลาดยานยนต์ที่ซบเซาและการมาของรถ EV จากจีน ทั้งนี้ทั้งนั้น Pajero Sport หากเปิดตัวช้าอาจจะไปชนกับเจ้าตลาดอย่าง Toyota Fortuner ที่จะมีคิวเปิดตัวหลังจากกระบะ Hilux เปิดตัวภายในปลายปีนี้ ถือว่าหากเปิดตัวเร็วก็จะสามารถชิงในส่วนของส่วนแบ่งในตลาดกลับมาอีกครั้ง เพื่อที่จะเบียดขึ้นไปติด1ใน 3สำหรับรถยนต์ SUV หรือว่า PPV ในบ้านเรา Pajero Sport ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่หลายคนก็เฝ้ารอคอยกับการมาของ gen ใหม่ ด้วยดีไซน์ที่ขายมาจะครบ 10 ปีสำหรับร่างนี้ และมีการ minor change ในรุ่น Prime รุ่นเริ่มต้นราคา 1.3 ล้านบาท ถือว่าให้ออปชั่นมาก็พอใช้งาน แต่รุ่นใหม่หลายคนก็รอคอยอยากจะได้ดีไซน์ใหม่ รวมไปถึงเบาะนั่งแถวที่ 3 จะมีการปรับเปลี่ยนให้ ดูดีขึ้นกว่าเดิมมากน้อยแค่ไหนจะนั่งได้จริง และจะสามารถทำให้ข้อด้อยตรงนี้กลายเป็นจุดขายได้หรือไม่ ส่วนภายในแน่นอนว่าเขาจะมีการปรับเปลี่ยนใหม่ให้เหมือนกับนั่งอยู่บนรถสปอร์ตที่หรูที่สุดในคลาสและการขับขี่ที่นุ่มนวลทั้งผู้โดยสารและผู้ขับขี่ ตลอดจนเส้นทางและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ก็จะมาอย่างครบครันใน Pajero sport รุ่นใหม่นี้ ความแรงไม่ต้องพูดถึงสำหรับเครื่องยนต์ 2.4 ของไททันก็ถือว่าทำได้ดี 181 แรงม้า และ 204 แรงม้า หาก Pajero sport รุ่นใหม่ใช้เครื่องยนต์นี้และมาพร้อมกับระบบไฮบริดแน่นอนว่าน่าจะเป็นเจ้าแรกที่ใส่ระบบนี้เข้ามา และแฟนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงกับ All New Pajero Sport กับ 5 ข้อที่กล่าวมานี้สุดว้าวหรือไม่ คอมเมนต์มาก่อนนะครับใต้คลิปนี้เลยยังไงก็ฝากติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยหากมีข้อมูลเพิ่มเติมนะจะรีบนำมาอัปเดตให้กับแฟนๆได้รับชมนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ได้เห็นภาพ spy shot ไปแล้วนะครับ ตัวรถก็มีการเชื่อมต่อในส่วนของด้านหน้าของไททันแล้วก็หัวเก๋งนะครับ รวมไปถึงด้านท้ายก็ยังเป็น Pajero sport รุ่นเดิม ตัวนี้เป็นรถต้นแบบนะที่เขาใช้กับ X-Force แล้วก็ Xpander แล้วนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็น Pajero Sport นะ หลังจากที่เขามีการแถลงในส่วนปีงบประมาณไป รอติดตามนะครับ ภายในปลายปีนี้ เราน่าจะได้เห็น All New Pajero Sport ออกมาวิ่งสู่ท้องตลาดและแฟนๆที่รอคอยจะสมหวังมากน้อยแค่ไหนกับดีไซน์ใหม่ของเขา ฝากติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ร่วมแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้เลยครับ ยังไงก็สวัสดีครับ